ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดกับพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮามาอยู่ที่วัดปู่สามแปดเนาะค่ะ กับปู่สามแปดนี่เพิ่นกะ ให้หวยถูกมาตลอดค่ะ เป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ ถูกหมุนงวดที่แล้วก็สามหกตรงๆเลยค่ะ ตัวเดียวตรงๆเลยสามหกนะคะ ออกมานะแอดกับมาตามต้องงวดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะคะว่างวดนี้ ปู่เพิ่นสิมีแนวทางเด็ดๆตัวใดให้ แล้วสิเน้นๆตัวใดให้เอาสิออกมาเม็ดเดียวหางเดียวคือ คือเก่าวอคืองวดที่แล้วบ่ค่ะ ค่อยไปรับชมรับฟังกันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปนี่กะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะกะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อกำลังใจนะคะให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเนาะค่ะเนาะกะเข้าไปกราบนมัสการปู่เพิ่นพร้อมๆกันก็แอดเลยเนาะค่ะ ไปกันเลยนะคะ
โอ้มันเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน ห้าหกเจ็ดบัตรปีนะ แต่บัตรถือที่ทุนบัตรถือเลขนะปีนี้
อืม
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดหนึ่งบัตรปี นี่มันมาติดตะเจ็ดนี่แล้วมาเป็นหลักร้อย
เลขล่างปูมีตัวเน้นบ่ปู
เนี่ยเก้านี่แล้ว เก้าสองเก้าห้านี่
เก้าแล้วบอก
เก้าสองเก้าห้า
เก้าเก้าสองกับเก้าหาปูเน้น
เออนี่เก้าสองเก้าห้า
เออ
เก้าหาก็เก้าสี่
เก้าหากับเก้าสอง
ห้าหกเจ็ดบัตรปี บัตรนี้มาติดตะเจ็ด
เก้าหาก็เก้า
มาติดตะเจ็ด
จึงมันปู จึงจังหวะกันมันปูกัน รับ เอา
เนี่ยมาเป็นหลักร้อยบัตรมาติดตะเจ็ด
มันสามตัวมีบ่ปูสามตัวนั่นบ่สามสามหางบ่
มาสามตัวนี้มาจับตัว กูมาเจ็ดเจ็ดเก้า
สิบเก้า
เจ็ดสองเก้ามันเป็น
เอาไงมาจับปูบนนี่มีสามชุดเนาะปูเนาะ เลขสองตัวมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเจ็ดแปด บนเนาะปูเนาะชุดบนเนาะ ชุดล่างกันมีแต่เก้าหาเก้าสี่เก้าสองเท่านั้นมันมาปู ไว้จะหลายมือระบบปูเลขขึ้น ว่า ก็ที่ว่างท่านว่าที่ถามปูว่าฝันดีบ่ปล่อยแล้วนะ
พันพันเจ็ดมาที่
ว่า ฝันว่างไหนแน่ล่ะปูว่าสู่ฟังให้เพียง
ส้มเลย
คือปากกาแล้วเหนียวชีวิต
ผู้พูดแดงแดง
เดี๋ยวปากกาแดงของมัน เอาอันนี้เข้าไป
เลข
อันนี้ของอันนี้
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดบัดปีเลยพูดว่าหาเอาเรื่องนั้นมาใส่ไม่มาเฮ็ดใส่
เซเว่นไปซื้อมาอยู่
อืม
บ้านนั้นเด้
แต่ว่าปีใหม่นี่เปลี่ยนเนาะปูเนาะ
เปลี่ยนมันมันทิศตะเกียบมันผู้เฮ็ดมัน
มันติดแต่เกียรติ
ทิศตะเกียบครับ มันบ่ถือผู้ก็เปลี่ยนไม่เลย ตัวตัวสามหกหกสามมันเป็นเก้าหกเรื่องมัน
ครับ
กูเลยบ่เฮ็ด <laughs> มันผิดไปแล้ว
ครับ
มันบ่โกง กูเลยมาจับเฮ็ดตัวใหม่
โอ้มาจับคู่ไหม
อ่าว่ามันเป็นหกสามสามหกนี่งวดนี้มันเป็นเก้าหก ล่างเป็นเก้าหกว่ามันเป็นสามหกหกสามมันมันเป็นตัวกลับนะ
ครับ
กูเราเฮ็ดใหม่ งวดนี้ธรรมดามันอันเก่ามันเป็นเก้าหกนะ
อืม
เป็นเก้าหก
วิ่งนี่เด่นให้ว่าวิ่งเก้าเลยแล้ววิ่งล่างเก้าเนาะปูเนาะ
เก้าตัวเดียวละ
บนบนไม่เด่นบ่ปู
เด่นปูนมาแปดคือเก่าแหละตัวไทยมัน
โอ้
ตัวไทยมันมาแปดอีกเดี๋ยวว่าหันมาแปดเนาะบนเนาะ
โอ้
สหัสว่าเรียกหลักแสนมา มาหกบ่มีว่าซั่นโอ้ยกูก็ว่าถึงหกแปดตัวเดียว <laughs> ประหัสว่าเลขหลักแสนมาหกมันบ่มีว่าซั่น
เออ
เอ้ากูมันได้หกนี่ซั่นบอกมันเล่นหกเดี๋ยวไปใส่หกแปดนี่ซั่นบอก
อืม เออ
แปดมันอยู่ไทย <laughs> ป่านนี้ก็มาไทยอีกหนึ่งมัน
เอาดับมาใส่เด่นบ่ปู
วันวันนี้ก็แปด
พอดีฟ้องเลยบ่ปู
โอ้ย
วันนี้แปดวันไทยนะ
โอ้ยอาจารย์ผมก็ปูก็ได้อีกแค่เนาะ
ครับ
ลูกสาวหมด หมดอัน สามห้าสองสามห้าห้าก้อนมันก็ก็ถือเครื่องบนเครื่องล่างเนาะ สองสามห้า เก้าสามห้ากูว่า
อืม
มักสองคูมึงเอาตัวใดใส่ลสองสามหามันอยู่แล้วเนาะเป็นบนแล้วเนาะ
อืม
เลยจับใส่สองสามห้ามันก็ถือเลยแสนแปด
ครับโอ้โธ่เนาะ
อันเดียว
เป็นได้สิถือเลขเป็นแสนคือเพิ่นจักเที่ยเนาะปู่เอ้ยผู้ขานี่
บ้านเขาก็ถือ ตัวนี้แล้วเรียกหกสามหกหกสามเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวเก้าเก้าธรรมดามันเก้าหกอยู่ มันมาแทนเป็นเก้าหาเก้าหาเก้าหก
ครับ
มันมันกับธรรมดามันเป็นเก้าหกหลดนะ
ครับ
แต่มันตัวเก้าก็มันสามหกหกสามหันมันเป็นเก้าหกวันนี้
อืม
<laughs> กูเลยมาจับ ละเก้าออกมาเป็นละเก้า
อืม บัดนี้ครับสมมุติว่าจ้อมือจ้อเว้นมานี่มีมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่เฮ้อให้เที่ยเดียวแล้วโลดบ่ปู่
มันคือเก่าแล้วบ่บ่บ่เปลี่ยนแปลง แล้วแล้วแล้วบ่บ่มีเปลี่ยนแปลงไปอยู่เด้
อืม
เก่ามันคือเก่าไปเลยเลย
ครับผม
หาใช่เลยนี่เก่า เป็น
เก้าเป็นเลขสิบ
อ่าเก้า
ครับ
สองนี่มันจะเป็นสองเก้าเก้าสองมันอยู่
ครับ
เลขเลขบนมันมาสองอยู่ มาสองอยู่บน
อืม
หลักร้อยนี่ ปูเอาเจ็ดมันเป็นเจ็ด เจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่เก้านี่ปูมากกว่า
อืม
เจ็ดสี่
นี่นี่นะนี่ นี่เจ็ดตัวนี่จะมาสามตัว
ครับ
เป็นไว้เบื้องเดินมาสามตัวเอง
เจ็ดตัวมาสามตัว
แม่นเลย
มีเจ็ดมีเก้ามีสี่งวดนี้นะปูนะ มันเคยมาน้ำกันมาทั้งสามตัวเคยเคยมาน้ำเป็นตัวตรงมาปู
มา ไว้มันหลายงวดแล้ว <laughs> มาน้ำกันมาหลายงวดแล้ว
มา เจ็ดเก้าสี่ยังสี่สมมติเนาะเจ็ดเก้าสี่มาทั้งเจ็ดทั้งเก้าทั้งสี่เลยเนี่ย
มาทั้งที่ เดี๋ยวกูกูโยมให้
แต่ แต่แต่ว่าเป็นเลขบนเนาะปูเนาะ
เป็นเลขบน
อืม ลงมาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่วิจารณญาณวิเคราะห์พินิจพิจารณาเบิ่ง อืมปูเพิ่นก็ให้แนวทางมาอย่างซี่แหละในส่วนของเลขปูสามแปดก็ได้ ขันมักกะจัดครับขันขัดกะพันเป็นเรื่องธรรมดา ว่าเพื่อน อืมน่าน่าคิดตัง ปูเล่ากับมันใจเล่าพ่อปัดยัง อ่า เดี๋ยวปูกำลังยังไปเอา อ่าหลักฐานมาให้เบิ่งอีกรอสักครู่นะครับเอฟซีครับ รอแป๊บนึง โอ้ร่มดีขนาดบรรยากาศสุดยอด เป็นช่วงอยากปากแตกเลยนะ แรงๆมาก หนาวมันสิหนาวลงอีกนี่เป็น อาตายจะเกิดเด้อปูมันกำลัง ไปเอาหลักฐานมาประกอบคำสารภาพอยู่ อันโอ้อันอันนี้คือหลักฐานไอ้แต่ละงวดแต่ละงวดที่ผ่านมาบ่ปู แม่นบ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้จึงน้ำเลยเด้อบัดนี้ปูตรวจเด้อปูเด้อ มันจึงน้ำเลยโอ้ยลมมันก็อยากแห้ง เป็นแนวนี้อันอยากปากต้องอยากแตกอย่างนี้นะปูเนาะ อืมเอามึงนะปูเด้อมาอย่ามานี่จังหน่อย อ่า แต่ละงวดแต่ละงวดที่ผ่านมามันบ่ปูนี่ อืม
นี่สองสามห้า สองสามห้าห้าแปดเขาก็ถึงอยู่
อืม อ๋ออันนี้เบิ่ง หลักฐานยืนยันปู่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่งวดใดต่องวดใดมานะครับแล้วก็ซ่อมมาเรื่อยๆอ่าสังเกตว่าเพิ่นวงตัวใดแล้วมันออกตัวใดเพิ่นเขียนไว้ทั้งหลังนี่เป็นตัวออกนะปู่นะ
เออเนี่ย
อ่าทั้งหน้าเป็นตัววงแม่นบ่
เออ
นั่นเห็นบ่ อืม ทั้งหน้าเป็นตัวบอกนะครับทั้งหลังเป็นผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็คือเลขรางวัลที่หนึ่งงวดแต่ของแต่ละงวดนั่นแหละครับ
เออ
อ่าปู่เฮ็ด
นี่ผู้
จังไดได้ตัวใดเฮ็ดมาจังไดได้จังตัวใดจังซี่ครับ
ส่วนที่สามตัวประกบคู่แล้วมันได้มันได้สามคู่เนาะ
ครับก็เหลือเหลืองวดนี่ละเงือเหลืองวดนี่ยังบ่วงเนาะปูเนาะ
นี่ เออ
ปูเฮ็ดไว้ มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่เนาะปูเนาะ
เออ
อืมเหลือแต่ผลลัพธ์งวดวันที่สิบเจ็ดนี่แหละ งวดวันที่สิบเจ็ด อ่ามกราคม สองห้าหกห้า แต่ว่ายังบ่ทันวงกันบ่ตัวนี้ปู
ปูมักเนี่ย
ปูยังวันวงนี่งวดสุดท้าย
มักท่านเนี่ยแหละท่านวงเลย
วงเจ็ดวงเก้าวงสี่บ่ปู
เออนั่นแหละ
นะมันสิวงให้ก็ได้บ่ยากครับ เพราะว่าปูเขียนไว้แล้วปูยังมันวงเอาวงเจ็ดก่อน วงเจ็ดหรือวงหยัง อีกมันวงเก้า วงงามๆก่อน ปูเบิ่งสิวงสี่บัดนี้ ฮะสวยงามบัดนี้ สิมาฮอดสามตัวผมว่าจับบุญพาโชคเป็นผู้วงปูเอ้ย
ปูเห็ดเนี่ยมีเท่านี้แหละ
ครับ
หลายสูตร
สายสายตีเฮ็ดย้อนหลังมา
หลายหลายสูตรที่ปูเห็ดหลายสูตรเพียงนี้
อืม
แต่ว่ามันลงแปดด้วย
เอาเอาสูตรมันเข่าเด้อปูเด้อ เอาสูตรมันเข่าเอาสูตรมันเคยเข่านี่ละ
ตัววงมัน
อ่าตัว
สูตรสอง
อืม
ลงหลักหน่วย มันมาลงแปดหน่วยแปดกับเก้า
โอ้ ว่าว่านี่นี่ตามสูตรคำนวณแล้วเฮ็ดอีหยังเรียบร้อยแล้วลงแปด
แปดลงแปดมัน ลง เออลงแปดกับเก้าเนี่ย
ลงแปดกับเก้า
นี่
ปูก็เลยได้เด่นแปดมาบ่ปู
เออ หลายสูตร สูตรลงหลักหน่วยมันหลายสูตร
โอ
หลักหน่วยอย่างเดียว
้ ให้ว่ามาพอเซียนตัวจริงแล้วตัวนี้ให้ว่าจักว่าจักสูตรอยู่เด้นี่
สองสูตรสองสูตรยืนสูตรละตัวมาลงท้ายเทียละตัว มาเข้าแปดกับเก้า แปดกับเก้า หลาย โอ้ยหลายสูตร หลายสูตรคือ สูตรลงหลักหน่วยหลักสิบนี่บนสูตรบนสูตรล่าง ที่เก่าล่ะ มา สิบหน่วย หลักสิบ หลักสิบ แล้วมีเท่านั้นละ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเป็นตัวเลขของปู่สามแปดเนาะค่ะเนาะ ที่ปู่เพิ่นเน้นบนมาให้กับเจ็ดสองเก้ากับสองเก้าเด้อค่ะ กับล่างเนาะค่ะเนาะเก้าห้ากับเก้าสองเนาะค่ะที่เพิ่นให้มากกับเก้าสี่วิ่งเก้าตัวเดียวโดดๆเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณานะคะใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใส่สติในการลงทุนเนาะค่ะเนาะเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะ มักกะจัดคัดกับพานนะคะมักกะจัดจวดจัดเลยนะคะ แคปหน้าจอกันไว้ให้ ท่านเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เพราะว่างวดที่แล้วของปู่เพิ่นกับเขาตรงๆเลยเนาะค่ะคือสามแปดเอ้ยสามหกเนาะค่ะ สามหกเขาตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้ปู่เพิ่นกับปล่อยมาให้นะคะทางบนทางล่างที่แอดได้ทายทำลงไปนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ